พรุ่งนี้เนี่ยก็จะเป็นวันสุดท้ายของการรับสมัครเสนอชื่อบุคคล เข้ารับการสรรหาเป็นสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติ จากนั้นก็จะเริ่มเข้าสู่กระบวนการสรรหา โดยกกตก็คาดหวังนะคะว่าจะมีผู้ที่สมัครตามเป้าที่ตั้งที่ตั้งเป้าไว้นะคะ โดยเฉพาะด้านที่ยังมีผู้สมัครนะคะไม่ถึงเกณฑ์ของการสรรหาติดตามรายละเอียดได้จากรายงานชิ้นนี้ค่ะ
ยิ่งใกล้โค้งสุดท้ายในการปิดรับสมัคร บุคคลที่จะเข้ารับการสรรหาเป็นสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติ หรือสปช ทั้งในส่วนกลาง สิบเอ็ด ด้าน และในระดับจังหวัด ยิ่งผู้ให้ความสนใจส่งรายชื่อเข้ารับการสรรหาเป็นจำนวนมาก โดยมีบุคคลสำคัญในแวดวงต่างๆ เข้าร่วมรับการสรรหากันอย่างมากมาย อาทิ นายอลงกรณ์พลบุตร ที่ลงคัดเลือกในด้านพลังงาน พลเรือเอกพระจุลตามประทีป และพลตำรวจตรีอำนวยนิ่มมโน รองผู้บัญชาการกองบัญชาการศึกษา เข้าสรรหาในด้านกฎหมาย และกระบวนการยุติธรรม นายสดใสโรจนวิชัย หรือสดใสรุ่งโพธิ์ทอง นักร้องลูกทุ่งชื่อดัง เข้ารับการสรรหาด้านสังคม นางผานิชนิติทัณฑ์ประภาส ประธานผู้ตรวจการแผ่นดิน เข้าสรรหาในด้านบริหารราชการแผ่นดิน พลเอกวุฒินันท์ลีลายุทธ กองบัญชาการกองทัพไทย ด้านการศึกษา พลเอกสุภกิจนุชสถิต ด้านสื่อสารมวลชน ภาพสะท้อนที่เกินเป้าหมายของการเปิดรับสมัครบุคคลเข้ารับการสรรหาเป็นสปช ที่ก่อนหน้านี้ คณะกรรมการการเลือกตั้ง หรือกกต.ในฐานะเลขานุการสรรหา ได้ตั้งเป้าว่าจะมีผู้สมัครเพียง สองพัน คน ถือเป็นสัญญาณที่ดีว่าการเดินหน้าปฏิรูปประเทศนับจากนี้จะได้รับความร่วมมือของทุกภาคส่วนของสังคมเป็นอย่างดี แต่สิ่งที่เลขาธิการกกต.ยังเป็นห่วง และอยากให้ทุกคนร่วมกันช่วยกันปฏิรูปประเทศ นั้นคือจำนวนผู้สมัครเข้ารับการสรรหาเป็นสปช.บางด้านยังไม่ถึงเกณฑ์ที่สามารถคัดเลือกก่อนเสนอรายชื่อให้คสช.ขณะที่บางด้านมีผู้สมัครมากจนเกินไป จึงอยากให้ผู้ที่จะเข้ามารับสมัครนับจากนี้ได้ไตร่ตรองและเข้ามาสมัครในด้านที่มีความถนัดจริง
โดยรวมแล้วกกตยังมีความพอใจกับตัวเลขที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆไหมครับ
พอใจครับเพราะว่าทุกวันเนี่ยตัวเลขเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ
เวลาที่เหลืออยู่นับจากนี้ กกต.คาดหวังว่าบุคคลที่มีความสามารถจะมาเข้าร่วมเป็นหนึ่งตัวเลือกให้คณะกรรมการสรรหาทั้ง สิบเอ็ด ด้าน และคณะกรรมการประจำจังหวัดได้เฟ้นหาผู้ที่มีความสามารถมีวิสัยทัศน์ที่ดีต่อการพัฒนาประเทศ ได้เข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ประเทศ กับการเปลี่ยนโฉมหน้าไทยให้กลายเป็นประเทศที่หลุดพ้นจากปัญหาต่างๆ และความขัดแย้งในอดีต พร้อมกับการพัฒนาให้มีความทัดเทียมกับประชาคมชาวโลก เพื่อให้ไทยกลับมาผงาดเป็นผู้นำในอาเซียนได้อีกครั้ง